สวัสดีครับที่สาวน้อย
เหมือนกับ ผู้หญิงบางคน โดนใจไว้ โดนใจไว้หัวใจใช่ก็เบื่อคนที่คืนเดี๋ยวนี้พี่ก็มีของพี่ครับไปคนเดียวมันจะเล่นนอนอย่างไร กระเลียแพ้ใจ ไอ้บ้าน นอนเลี้ยแพ้ใจ
โอ้ ลิ้นไหม สั่นคอรอจะลิ้นเงี้ยวเงี้ยว
อุ้ยมีหอดตอนจบเอาสวดๆให้เราจากบาทได้พี่น้อง
นี่เห็นว่า
ขอบคุณครับขอบคุณหน้าลายเวทีด้วยนะครับ
ไปใส่กับว่ามีไผทา
เห็นว่าสั่นคอรอจังสี่สีบอกเด้อ
ผม ว่างไหนบ้าง
ไม่ยัง
มันเคยมีเมียมาแล้วมันแต่งงานมาแล้ว
อย่ามาหาเบา
เอาอีหลีแต่งงานเมื่อแรกนี่คืนแรกบ่ได้หลับได้นอนเลยเนี่ย
ปาดเป็นยังไง
โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ มันกะสิของเขาไม่ป่ามันเนาะพยุทธ์แม่นว่า
แมน
มันกะสิโอ้ยฟาดอยู่เมื่อคืนเลยดิ
บ่แม่น
ไปอย่าง
แม่ง
มันขึ้นเตียงบ่ได้ ตั้งแต่หัวค่ำหอดแจ้งขึ้นบ่ได้จักเทื่อ
บางหนึ่งพูดน้อยไปแล้วมา คอยฝากใจน้อยนี่คือกัน
ใจนี่ก็น้อยคือกันคนน้อย
อันนี้ห้องเขาบวชสิไหมนี่
เนี่ย
อันนี้น้อยใหญ่เติบ
ฮะ 10 ปีแล้ว ห่วยร้องเพลงได้ว่าแม่จะร้องเพลงได้วะ
ซุมือ
ร้องบ่เก่งครับมิตรแหล่
มีแต่แหล่
ครับแหล่ซิ่ง
อยู่นี่พี่น้องมามวนเพราะฉะนั้นอาจารย์เอาแหล่ซิ่งเข้ามาที่นี่มา
ครับ ครับขอบคุณครับ
ซุมือนี่นั่งอยู่ยังแต่บ่ทันได้เอาโบสถ์กับเมนมา
เป็นอย่าง
กูว่ามันวัดอยู่นี่คือกันนี่ล่ะ
เอาวันมาคนละแนว
นี่ว่าพระพุทธรูป
อันนี้คน
เอาอาจารย์มาแหล่ซิ่งเข้ามา
สายบุญสายบุญ เนี่ยโอ้แหลมคนตัวละ อันมันได้ขึ้นได้ร้อยหนึ่งอ่ะ
สำหรับท่านที่อยู่ภายรอบๆก็รีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา ทุกไอ้ทางเจ้าอยู่เด้อมาเด้อ
ว่า
บัตรไหนบัตรไหน
บัดนี้ละ
แหม
วันนี้ละ
นี่ก่อนน้อยสิแลสิ่งเลี้ยงผู้หญิงเบิ่งจักหน่อย
แล้วเลย
คุณผู้สาวทั้งใหญ่น้อยเชิญฟังคอยสิว่าก่อน การุณาอย่าเดือดร้อนในฟังก่อนเจ็บหรือจิตบ่ได้ดูถูกยิ่งผู้ที่เป็นเพศแม่เอาความแท้มาว่ากัน อันนี้ใส่นั้นสิดีเสี ยามีกับเกินเบื้องที่เสียสภาผู้หญิงเนื้อยาเฝ้าคอยมีก่อนน้อยสิว่าไป
เสื้อผ้าเนี่ยเบิ่งบอกน้ำนิสัย
หญิงชอบใส่เสื้อลายเห็นผู้ชายเป็นของเล่นว่าท่านโดนเพื่อนจับเมื่อหักไม่บ่ยืดเยื้อสมใจแล้วก็ได้แน่
ฟังไว้เสียไล่ฟังไว้เสียต้องไปปะเนี่ย
หญิงชอบใส่เสื้อแดงชอบเปลี่ยนแฟนสาวบ้านอยู่ชมรมมากกว่าเพื่อนเมื่อใช้โสดก็อยากเบาหัวเขานั้นแน่มากมากนะ
โอ้เป็นน้ำเสือสีดีนะ
หญิงชอบใส่เสื้อดำทั้งตัวสูงแตกต่างงูดินกินลึกเบิ่งตาว่าได้เธอได้เกิดเอาอย่างเธอกับบ่สาว หญิงชอบใจเสียขาวตามตำราว่าสาวโสดหัวใจนางใส่ซื้อมือใช้ใจบ่ได้ตอบขาวันน้องบ่ได้เห็น หญิงใส่เสื้อบานเย็นเป็นผู้หญิงเซ็กซี่โรแมนติกจักจะน้อยขันใช้ใจได้ต่อยบุญว่าหน่อยเอินว่าดวง หญิงชอบใส่เสื้อม่วงตกดวงแม่อกหักบ่สมหวังเรื่องความหักมักใช้ใจกลางเอาเลยนอนเศร้าอยู่ผู้เดียว หญิงชอบใส่เสื้อเขียวเที่ยวเปลี่ยนแฟนอยู่ไอ้ไว้เปลี่ยนไปแทบทุกปีเปลี่ยนจังสีแทบทุกท่านพวกชายนั้นว่าบางเบื่อ
เปลี่ยนสุดอีกแล้ววิธีการได้
หญิงชอบใส่เสื้อเหลืองมักสนใจเรื่องธรรมะเข้าหาพระอาเจนสวนหลวงพ่อนอนเวน พระพี่เล่นเล่นบางเดียว พยากรณ์น้อยซ้ำนี้เสียปีที่สิคงไว้ บ่เอาใครด้วยขันบ่เกี่ยวจะต้องแกนแฟนสาวเอ๋ย ไอเจือเอานั่นละนา ว่านาง โอ้ ลาลา
บนอะไร
ว่าเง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 า เงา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  หมอดูหมอเดา ดอกเด้อ ขอเสียงผู้ที่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่
บัตรเขา
ฮัลโหล ฮัลโหลฝรั่ง
โอ้
Where you from? Where you come from? Norway. โอ้ ฝรั่งมาจาก
จากพี่สาวตอนกลางวันก็มาเลี้ยงน้ำแล้วกับทีมงานจากพี่สวยนะครับจากนอร์เวย์
อ๋อ
จากนอร์เวย์อ๋อขอบคุณมากเลย
ฝรั่งดูหน้าคำไปนะฝรั่งหน้าตาคำไปไม่เสียสะดอกขอสัก200หรือ
ฮะ
โอ้ย ขอบคุณมาก
จุงกลางไม่เอาบงกะโอน
ขอบคุณที่มาดูเลย
ใส่อะไรอีกวันที่หนึ่ง
โอ้เราเห็นหน้าพ่อใหญ่แหลมแล้วว่ามันเขมร อยากฟังคำหมอด
เอา
ฮะ
นี่ก่อน
ครับ
อันวันหนึ่งวันท่านไรสุดนี่ขันผู้ยิ่งใส่สุดนี่มันเป็นยังไงเอาหมอดู
ยิ่งชอบใส่เสื้อม่วง ตกดวงแม่อกหักบ่สมหวังเรื่องความหักมักผู้ใดก็อ้างเอาได้นอนเศร้าอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนไม่กันเลย
อังเอาสติ เดี๋ยวนี้ขี่รถจากอำเภอคำมองฮอดกรุงเทพนี่ขี่บ่เกิน60
ไปหยังพอ
ครับ
ย่านเหยียบลูกกับเมียเจ้าของ
อุ้ย
ครับ
มันหลายปานนั้นจริงเลย
แม่นบ่บูว่าเป็นเจ้าของบ่นะ
นาน
ว่าแล้วตัว
ว่าถึงใจอีหลี
โดยเฉพาะบ่แหลมล่ะมีทุกจังหวัด
ว่าย
ถึงไปเมื่อเจ้ามือนี่
แม่นบอช่วงไม่ยายติงมาอยู่เนี่ยแม่นบอ
กับพี่แน่บ่ปาก
เฮ้ย เราอยู่กันดีๆแล้วนะเพื่อน
บ่ไปหยังบ่ปากเขาบ่ปากบ่เบา
เราอยู่
เขาบ่เบาอุ้ยผู้ใดงูจัก
แล้ว อีน้อยเนี่ยก็สำคัญอีหลีได้เนี่ยเอา
อีกสองเพลงโอเค ใช้สัญญาณมาว่าอีกสองเพลงปะนะ
เอาถ้าอย่างนั้น
ฮะ
ขออยากฟังเพราะว่าเพลงเขาก็ฟังหมดสุดเพลงแล้วอยากฟังแบบเมื่อกี้นี่ฟังแหล่สิ่งนั้นบ่อยากฟังโคราชสิ่ง
ขอคำมอดเพลงหนึ่ง โคราชซิ่ง
โคราชซิ่ง
จ้ะ
อาจารย์เฮานั่งรถคนละคันตามคนมาเด้ออาจารย์เด้อ
ฟังศรีสะเกษสิ่งบ่
อยากฟังอยู่ในหลายตอนด้วยศรีสะเกษสิ่ง
พี่หมอนจัดการเลยพี่หมอน
เอา
เอาศรีสะเกษเพลงหนึ่งโคราชเพลงหนึ่ง
สามชาสามชาอาจารย์
เอาสามชาติเดี๋ยวมาฟังโคราชแล้วมาฟังศรีสะเกษสิ่ง
จะสัมภาษณ์กันจริง
เอาอีกสองผลงานเพลงนะครับบรรดามิตรแฟนเพลงพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งในไวเข้าสู่ภายใน
เดินทางมาถึงแล้วอย่าโอ้ยลังเลใจ
เวลามีคาเด้ ใช
ตัดสิน่ ใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน